สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับป้าศรี วันนี้ป้าศรีจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นรูปแบบดอกไม้แบบง่ายๆแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักเลยค่ะ ป้าศรีก็ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ตัดความยาวที่ สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ พับลงมาตรงนี้ สิบ สิบ เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายทั้งสองด้านค่ะ จำนวนสี่เส้น จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำฐานกันเลยนะคะ เราจะใช้ด้านสั้นไว้ด้านบนนะคะ เริ่มทำฐานค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะ นำเส้นที่สองมาคล้อง เส้นที่สามคล้องเส้นที่สอง เส้นที่สี่สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่ง นำมาคล้องปลายของเส้นที่สาม ดึงออกมาค่ะ รวบเข้ามาค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบเส้นสั้นพับลงมาค่ะ ถ้าว่าจะใส่เหรียญก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับ เดี๋ยวป้าศรีใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ พับมาแบบนี้ค่ะ พับมาค่ะ พอถึงเส้นที่สี่ก็จับสอดเข้าไปล็อกไว้แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ นำเส้นสั้น สอดให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะเริ่มทำขั้นตอนต่อไปค่ะ หยิบแบบนี้ค่ะ ให้ตรงไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปช่องนี้ค่ะ ก็ดึงมา เส้นต่อไปค่ะ โค้งมาค่ะ แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เราก็ดึงแค่พอดีพอดีสวยงามค่ะ เส้นต่อมาค่ะ โค้งมาค่ะ ดึงเข้ามาประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สี่แล้วค่ะ โค้งมาค่ะ ก็ดึงมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำขั้นตอนต่อไป เราก็จะจับ เส้นใดก็ได้ก่อนค่ะ เราก็ตั้งเป็นมุมแบบนี้ค่ะ หนึ่งมุมสองมุม พลิกไปทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะ พลิกมาทางด้านหน้า แบบนี้ค่ะ เราก็จะจับปลายสอดเข้าไปในใต้ เส้นนี้ค่ะ เราก็จัดกลีบไปด้วยค่ะเวลาดึง กลีบเขาก็จะเหมือนดอกเข็มค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ทำลักษณะเดียวกัน ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็วนมาค่ะ จับพลิกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ มือซ้ายจับไว้ค่ะ โค้งมาด้านหน้า พลิกค่ะ มาสอดเข้าใต้กลีบเมื่อกี้นี้ค่ะ กลีบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงมา จัดให้เป็นกลีบสวยงามค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ จับพลิกไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ค่ะ โค้งมาค่ะ พลิกค่ะ สอดไปใต้ ของกลีบเมื่อกี้ค่ะ ดึงมาค่ะ ดึงมาก็จับให้เขากระชับไปด้วยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่เส้นสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พลิกไปด้านหลังค่ะ โค้งมาค่ะ พลิกค่ะ สอดค่ะ ก็จะจัดให้เขากระชับเป็นกลีบสวยงามค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จับเส้นข้างล่างนะคะ สอดเข้าไปในช่องเดิมเมื่อกี้ที่เขาโผล่ออกมาค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ดึงปลายออกมาค่ะ จับตรงนี้ไว้ค่ะ ไม่ให้เขาถอยตามออกมาด้วย เราก็จะดึง ไว้ประมาณนี้ค่ะ เราจะดึงไปแรงๆไม่ได้ค่ะ เพราะเขาจะหลุด เพราะเขาเป็นเส้นเดิม เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปค่ะ ก็จะโผล่มาค่ะ เราก็จะดึงให้เขาเหลือไว้หน่อยนึงค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปทางเดิมค่ะ ดึงออกมาค่ะ จับตรงนี้ไว้ค่ะ ไม่ให้เขา เลื่อนตามออกมา ก็จะประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ สอดเข้าไปทางเดิมเหมือนเดิมค่ะ ดึงไปค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะจับมาแบบนี้ค่ะ ม้วนแบบนี้ค่ะ ให้เขาเป็นกรวยคว่ำลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาสอดใต้กลีบแหลมๆนี้ แต่ ช่องเขาจะอยู่บนกลีบแรก แต่อยู่ใต้กลีบแหลมนะคะ สอดมาค่ะ แล้วก็จัด เขาด้วยค่ะ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ จับมาทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ม้วนค่ะ ให้เขาเป็นกรวยคว่ำแบบนี้ค่ะ สอดมาในช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึงแล้วก็จัดค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หยิบมาทางด้านขวาค่ะ ม้วนให้เขาเป็นกรวยคว่ำแบบนี้ค่ะ สอด แล้วก็จะจัดไปด้วยค่ะ เขาจะคล้องกับมุมนี่ ดันไม่ให้เขาไปคล้องมุมนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ม้วนค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะมาดูกลีบค่ะ ว่าแต่ละกลีบเขาเท่ากันไหม จัดให้กลีบเขาเท่าๆกันทั้งสี่กลีบค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้น ป้าศรีก็จะตัดค่ะ ก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าไม่ตัดก็จะสอดเก็บก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันสั้นไป ถ้าจะสอดเก็บก็ต้องยาวกว่านี้ ป้าศรีก็ตัดค่ะ ป้าศรีชอบตัด ตัดให้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแฉกๆเหมือนดาวค่ะ หรือไม่ตัดแบบนี้ ตัดให้เขาเหลือแต่ดอกเฉยๆก็ได้ค่ะ ก็สวยทุกแบบค่ะ สีตัดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยน่ารักค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของป้าศรีก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ